เอาไปแล่ในเรื่องของการใช้ทะเบียนปลอมกันมั่งค่ะขนส่งนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้มีการเตือนว่าอย่าใช้ป้ายทะเบียนปลอมนะย้ำว่ามีความผิดค่ะโทษจำคุกสูงสุด 5 ปี ปรับ 100,000 บาท แล้วก็มีวิธีการสังเกตป้ายทะเบียนรถที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะนางสาวออนอนงเขี้ยวแหลกนักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้บอกว่าป้ายทะเบียนรถเนี่ยถือเป็นเอกสารที่ราชการออกให้โดยแสดงว่ารถยนต์รถเครื่องหรือว่ายานพาหนะนั้นๆค่ะได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ออกให้1คันต่อ1หมายเลขทะเบียนเท่านั้นโดยข้อมูลหมวดอักษรหมายเลขทะเบียนจังหวัดที่ปรากฏอยู่ในสมุดคู่มือจดทะเบียนรถแล้วก็แสดงเครื่องหมายการเสียภาษีหรือว่าป้ายวงกลมเนี่ยจะต้องถูกต้องแล้วก็ตรงกันด้วย
ตรงกัน ครับปริกตามนะครับตอนนี้มีมิจฉาชีพทำป้ายปลอมนะครับน้องยิงออมอันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนมีลายกราฟิกมีอะไรเนี่ยเหมือนกับเหล็กประมูลเผือนประมูลเหล็กตัวเองกันทำให้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เตือนนะครับว่าคนที่ทำป้ายปลอมมีความผิดนะคดีอาญาด้วยนะครับท่านปลอมเอกสารราชการนะครับส่วนเจ้าของรถที่ใช้ป้ายทะเบียนปลอมดังกล่าวมีความผิดด้วยใช้เอกสารราชการปลอมนะครับนี่ก็มีโทษเนี่ยจำคุกนะครับ5 เดือนถึง5 ปีนะหรือว่า10,000ถึง100,000นี่ขาปรับนะครับนะกระทำกันให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับขณะนี้เนี่ยเราสังเกตวิธีนะครับตามกฎหมายออกโดยกรมการขนส่งสามารถสังเกตได้จากตัวย่อนูนข้อท่อนะครับที่อยู่มุมขวาต้องมีลายนามกล้าของกรมการขนส่งนะถือถ้าปลอมมันจะไม่มีนะครับเราฟังที่ของท่านขนส่งกันเลยครับ
กรณีใช้แผ่นป้ายที่ไม่ได้ผลิตจากกรมการขนส่งทางบกนะคะก็มีความผิด อย่างเช่นกรณีการใช้ป้ายทะเบียนซึ่งไม่ตรงกับตัว รถนะคะ อย่างเช่นใช้ป้ายอีกเลขหนึ่งไปติดอีกคันหนึ่งอะไรแบบนี้ก็มีความผิด หรือว่ากรณีที่เป็นป้าย จริงแต่ไปเลียนแบบนะคะ อย่างเช่นป้ายประมูลต่างๆ ซึ่งไปติดซึ่งเป็นเลขที่ไม่ใช่ป้ายประมูล แต่เอาป้ายคลาสสิกนะคะ ไปติดที่แผ่นป้ายนั้นก็ถือว่าเป็นการเลียนแบบนะคะ อยากที่จะให้เป็นป้ายจริงๆนะคะ ที่เอาไปติดแผ่น ทะเบียนรถนะคะ เพราะว่าเวลามีการตรวจสอบอะไรแบบนี้ เราก็มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะ ปรับตั้งแต่นะคะ 10,000 ถึง 100,000 บาท หรือว่ากรณีจำคุกก็คือ 6 เดือนถึง 5 ปีค่ะ